ด่วน พ่อแม่อายัดศพณัฐ ณัฐวุฒิ ปงลังกา นักข่าวผู้ประกาศข่าวช่องดัง หลังทราบผลชันสูตร หลังจากที่ณัฐ ณัฐวุฒิ ปงลังกา นักข่าวและผู้ประกาศข่าวช่องดังเสียชีวิตภายในบ้านพัก ย่านบางกรวย จังหวัดนนทบุรี โดยโลกโซเชียลนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความแสดงความอาลัย และแสดงความเสียใจจำนวนมาก หลายคนต่างใจหาย เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมายังได้เห็นการจัดรายการของนักข่าวอยู่เลย ระหว่างนำร่างส่งชันสูตรเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตเพิ่มเติม โดยศพตั้งสวดพระอภิธรรมที่วัดอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ในวันที่ 1-2 ธันวาคม 2568 จากนั้นนะคะวันที่ 3-5 ย้ายไปตั้งสวดพระอภิธรรมที่อำเภอเมืองเชียงราย และในวันที่ 6 ธันวาคม จะมีพิธีฌาปนกิจศพค่ะ ล่าสุดนะคะ พุทธอภิวรรณ ผู้ประกาศข่าวดังนะคะ ก็ได้โพสต์ว่า คุณพ่อและคุณแม่ของน้องนัทเห็นควรให้อายัดศพของน้องเอาไว้ เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง เพราะเพิ่งทราบผลชันสูตร ก่อนหน้านี้นะคะนายธนกฤษ จิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้โพสต์ว่า 1. เสียชีวิตเพราะหัวใจเต้นผิดจังหวะ 2. เสียชีวิตเพราะฆ่าตัวตาย 3. เสียชีวิตเพราะถูกวางยา สงสัย ต่อมานะคะนายธนกฤษก็ได้โพสต์ภาพซองผงสีขาว พร้อมข้อความห่ออะไร ห่อของใคร ทำไมไม่ตรวจ เกิดอะไรขึ้น ขอผมสืบจากศพ ซึ่งหลังจากพบประเด็นที่ยังไม่คลายข้อสงสัยในการจากไปของนัทนะคะ เลยต้องขอกลับมาตรวจสอบทุกอย่างให้กระจ่างที่สุด ก่อนจะปล่อยให้เขาได้หลับอย่างสงบจริงๆค่ะ เพราะสำหรับพ่อแม่แล้ว การจากลาไม่ใช่สิ่งที่เจ็บที่สุด แต่ต้องเดินหน้าตามหาความจริงแทนลูก ที่ไม่อาจเปล่งเสียงใดๆได้แล้ว นั่นแหละเจ็บที่สุด